แล้วแล้วเขาเอามาเพิ่ม
แม่นแม่น
สวัสดีครับ วันนี้ วันวันวันนี้เรามาทำอะไรครับ
มาเออมามาวัดครับมามาดูแบบอาคารนะครับ
วัด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบบัตร
มาวัดเป้าสัตว์ จากกูบ่าวตายป่าโมดอ่ะ
วันวันนี้จะลงกับมิตรหมอแคนนะฮะเนี่ย
ครับเอ้ยลงมิดหมอแคนเลยเหรอครับ
ใช่ครับ ช่องช่องดังฮะ
อุ้ยอุ้ยผมผมจะออกช่องมิดหมอแคนเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
อะไร
อุ้ย
กูให้พวกมึงมาทำอะไรเนี่ย
<laughs> นี่พี่พี่มัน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 น่าจะหล่อขึ้นแบบ
ก็นั่นแหละ
ถึงชั้นสี่
ก็ถ้ามันเป็นเสาหล่อเราจะทำยังไง
ไม่แต่เสาต้นใหญ่น่ะมัน มันมีช่องตรงกลางเลยดิ
เออกูไม่ได้พูดถึงเสาต้นใหญ่กูพูดถึงเสาหล่อ
อ้าวและและและอีตัวเนี้ยมันก็ขึ้นสุดเหมือนกัน
เออ
แล้วตัวไหนจริงอันไหนปลอม
อ่า ใครรู้คอมเมนต์มาด้วยนะครับ
ไม่รู้ดิ
แล้วก็ผมไม่รู้อ่ะ
เขายังไม่ได้พูดอะไรมาเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ตัดเข้าไป
เสาจริงมันมีกี่ต้น
มีขาวอ่ะเข้าขาวอ่ะเสาจริงคิดแค่นี้เลย ขาวอ่ะเสาจริง ในห้องในห้อง
นี่นะครับ เราจะมาดูอ่าการ
มันเป็นเสาตัวใหญ่เลยเปล่า
นี่เป็นการเรียนนะครับ สถาปัตย์นะฮะคอนสาม นี่นะครับ นี่คือท่านผอ ท่านผอธานินนะฮะ ท่าน สงสัยวันนี้ท่านหนาว <laughs> ท่านก็เลยใส่ชุดมานะฮะ เดี๋ยววันวันนี้เราจะไปดูท่านนะฮะ
ใส่เรื่องยังอยู่นี่ยังอีกมึงสิอยากได้ยัง
อ่ะครูครับอ่าหนังหนังสืออยู่นี่ไม่ใช่เหรอฮะ
เอานั่นบอกเอาไว้อะไรแม่นบอก
ไปเอาสิมันครบไหม ไปเอามาอีกสองเล่ม
เอาเอาให้แล้วพอใจบ่
อ่ะครูอัน
พอไม่ใช่บ่
มันมันเอาเอามาอีกสองเล่ม
มีสีครับ ไม่มีสีเหลี่ยมครับ
เอาอีกสองเล่มนะครับ นี่นะครับนี่คือท่านผอนะฮะ
เออเอาดีๆให้มันพูด
ฮะ
มาเรียน
บทเรียนครับ
ไอ้เหี้ยยืนกูแค่สนุก
เป็นยังไงบ้างฮะข้อสรุป
อะ สรุปว่าพัดไม่ได้ทำอะไรช่วยเลยครับ
ไปสัมผัสแม่บ้านดิ
<laughs>
สัมผัส
เฮ้ยแม่บ้านอาจจะหูก็ได้ว่าอะไอระยะห่างของพื้นเท่าใด
ไป
หรือว่าระยะของเสาอาจจะเท่าใดเราเราน่าจะไปถามแม่บ้านนะ
แต่ว่าเราก็อยากรู้ว่าอ่า มีมีแบบขายไหมครับตรงนี้
ใครใครรู้คอมเมนต์หน่อยครับใคร
ใครรู้คอมเมนต์มาด้วยนะฮะ
ใครรู้เขาฝากฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ
ถ่ายคลิป
ใครใครมีแปลนอันนี้นะครับ เดี๋ยวเรายอมจ่ายครับ
อ่าพี่พี่สถาปัตย์นะครับ มาช่วย
เราเรายอมจ่ายครับ
เนี่ย นอนบ้างนะฮะ
บ่แล้วดอกบ่แล้วดอกคันคันมาอยู่จั่งซี้บ่แล้วดอก เฮ็ดฮอด <laughs>
ไปฮะ ไปไปไปเชิญฮะ เออเออเออ ปิดคลิปหน่อย ปิดคลิปหน่อย
สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะไหม
สำหรับมิตรหมอแคนปักเรือ
ขอฝากมิตรหมอแคนแฟนหมอลำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวจบจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ
โอเคครับ